ตอนนี้สาวสุรีก็มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย
ก็ได้ไปปลูกยางพาราอยู่ประเทศลาวนะครับ
สำนักงานเทศบาลตำบลชานุมานมาฮอดเป็นที่เรียบร้อย
ถ้าอยู่บ้านเฮาก็ว่าเป็นเศรษฐีผู้หนึงได้พี่น้อง 400 กว่าไร่ได้ปลูกอยู่พุ่นบ่แม่นน้อยได้พี่น้อง
สิพาพี่พาน้องรอชมบรรยากาศ
ยางออกเบิดมือบ่อ้อมผู้ใดได้ปลูกยางไว้อยู่พุ่น
แต่ว่าอากาศมันร้อนแห้งพี่น้อง
แต่ว่าก็ยังได้กรีดแน่กับประมาณ200 กว่าไร่
ตอนนี้อัน
นะครับยังบ่ได้กรีดอยู่ห่างกันหลายอยู่ดอก
ประมาณ เที่ยงแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย
เงินมีบ่เดี๋ยวบ่มีเอาแล้วครับไหลลงทุนในขณะนี้ เรือชายใหญ่สองเล่มสองลำ
แดดแห้ง
ระหว่างร่องน้ำสองรุ่งเรืองใส ร่องน้ำสามเทพพรชัยขณะนี้เทพพรชัยคงจะอยู่ที่ร่องน้ำแล้ว เหลืออีกหนึ่งลำก็คือรุ่งเรือง
กำลังลงเรืองชัยกำลัง
ทางนี้ ย่างทางนี้แม่
นำตัวเรือจากประกอบทุน ในทุนที่สอง
ฮะ ขายบ่หลายคือสมัยตะกี้เนาะ
พี่น้องจากบ้านท่าดา
บ่ คือบ่มีของเนาะแม่เนาะ
เมืองไซบุทองเมืองเดียวกัน
เมื่อนี้พาคุณแม่
บ้านชาโพนี่ตกน้ำ
เมื่อนี้พาคุณแม่มาเลาะโอ้ยอย่าพาอยากซื้อหลาย
บ้านชาโพคือบ้านหนองลุง คือบ้านภูหานะครับ
อย่ามันหมด
สำหรับบ้านชาโพ
ตอนนี้พาคุณแม่มาเลาะ
ประมาณ900กว่าหลังคาเรือนนะครับ
พาคุณแม่มาเดินชม
บ้านชาโพแยกออกไปจากบ้านหนองลุงได้ความไปยึดพุ่น
พาอยู่นี่แหละจ้า
ผมอยู่บ้านหนองลุงต้นตระกูลผมอยู่ทางเมืองวังอังคำหมดเลยทางประเทศลาว
แม่กับลูกพากันมาเลาะพี่น้องมานี่
อพยพนะครับ
ลูกก็เฒ่ากว่า
มา
พ่อเจ้าคือทั้งคุณเนาะ
แม่วะ
คนบ่ธรรมดา
ลูกก็เฒ่ากว่าแม่วะ
เป็นสีมือแน่นอน คอยคนเกิดกรุงเทพเป็นคนสีขาวๆเลยได้
แม่เจ้าเป็น
มาทุกคน
ศิริราช
คนหน้าตาสวยคนคือกรุงเทพไป แต่มันถือตีนไผว่าขออนุญาต
บ่าวเตี้ย
มันเป็นโทษเป็นโทยเพื่อที่เศร้าได้ผู้มือบาดแผล
บ่าวเตี้ยน่ะสิเมื่อก่อนแล้ว
ยากก็ยากแท้ๆ
จะแม่เพิ่นมาแต่เด็กเนาะ
เด้อ ช่วงนี้
ได้ยังอ่ะนะ
ไข่ประเภทว่าไข่ยกว่าเฮ้อ
ได้เกิบ
อาศัยพี่นี่ออยนี่เอ้ยนี่ล่ะ
ใครดีครับลงเงินสี่หามือได้
มาก่อนเมื่อก่อนเนาะ
เดี๋ยวว่าที่เป็นตุ้ม
ฮะ
เป็นตุ้มน้ำปากลูกพ่อนะครับบางคน
ปาดนางไม้ก็หิวนม
ลงก่อน
เป็นพื้นเป็นพื้นแล้วก็ถือว่าที่ผู้หึงกระหาย
เฮ้ยตัวได้ยังคือหลายเนี่ยเด้อเท้า
พี่น้องก็ต้องระมัดระวัง
ลูกไม่ได้อ่อยมากับน้ำกับดิน
ครับผม
ไปให้ไปหน้ามา ลูกให้ลูกหน้าถึงบ้านแล้วก็ให้ล้างสบู่ถูดีๆเนาะ
ใส่นางดาวดิ
เรา
ใส่นางดาวดิ
ต้องมีการอนามัย
ครับ
อ้าว
การอนามัยในการดูการกิน พยาธิเข้าทางปากพี่น้อง ภัยพิบัติก็ออกจากปากคือกัน ที่เราอย่างที่กินนะก็ต้องระมัดระวัง แบบนี้ล่ะนะเพราะว่าพยาธิเข้าทางปากภัยพิบัติก็ออกจากปากคือกันปาก
เข้าที่หนึ่งได้แก่เรือ
บรรยากาศในงานพี่น้อง กำลังพากันเลาะชม
พัฒนา
หาของบ่หลายเนาะรู้สึกว่าของบ่หลายพี่น้องเอ้ยปีนี้
เที่ยวต่อไปเที่ยวที่ 6 พี่น้องจากบ้านไทรใหญ่ อำเภอเมืองมุกดาหาร ท่านผู้ใหญ่แม่ใหญ่นะครับ และก็นางสาวสุริวัล พี่น้องบ้านบึงนาดี ทีมงานเจเฮียว
บ่หมากองุ่น
โอ้ องุ่น องุ่น โอ้ย อุกอั่งเด้ เออ เด้ องุ่นก็มีหั่นแหละ
บ่ได้เอาก่อนน้อง
อะไรพ่อ
ช้าง
ใส่ช้าง อ้าย เห็นช้าง เห็นช้าง หนูจะไปดูช้าง พี่น้อง ฮะ แม่นซะบ่ พี่น้อง ให้เบิ่งช้าง
ถ่ายแล้วเลยชูช้างเนาะ ยากไม่เห็นยัง
เอาใส่ในผ้า เอาให้ได้ไหม น้องทองเท่าไหร่แหละ
สามห่อ 50 ครับ
สะบัดหน่อยตายแถมมันสิอิ่มอยู่บ่
บ่ให้ได้ไหน
เฮ้ย เฮ้ย ว่าให้มันมาถ่ายคลิป
อ่ะ ถือ ถือ
คนดังตัวนี้
คนดังตัวนี้ ได้แล้วนี่เด้ คุณพ่อเอาแล้วแหละ
ให้ได้ไหน
พอแล้ว คุณพ่อจ่ายแล้ว
เอาเงินดีใส่มือช้างนำเลย เอาเงินดี
เงินบ่
ผู้ใด
มาคนดัง
ลูก
ไฟ
ลูกนี่แหละ
จ้า
เฮ้ย เอาออกด้วย
เอาเงินดีใส่มือช้าง
แน่แหละ สิบ่กินบ่
บ่ครับ บ่กินครับ
อุ้ย เบิ่งเด้อ
100 200 ก็ได้
ว้าย มันบ่มี 100 200 ติ เอาบ่นี่ นี่
เบิ่ง ขออนุญาตถ่ายรูป อ้าว แล้วมีเงินในเพิ่นบ่บาทนี่
เอ๊ะ น่ารักอ่ะ
รูปผู้ใดนะ รูปผู้ใดนะ
เบิ่งลูกเบิ่ง
หนูเนี่ยจ้ะ ฝากหน่อยเด้อ ฝากกดติดตามแน่ ช่องยูทูบ สุปนี ออฟฟิเชียล ภาษาไทย จ้า
สุปนี
ไปเพิ่นไปบ่บาท
สบายดี สบายดี ไป
ไป เพิ่นได้ละ เพิ่นได้กินละ เพิ่นได้กินละ
ฮะ คุณพ่อจ่ายเท่าไหร่ละซะ
ยังบ่ทันจ่าย
100 ได๋
โอ้ ตัวคุณพ่อบ่ได้สร้างไปซื้อ ของไผ ของไผ ย่างไผ
ย่างข่อย
จักบาท
50 บาทครับ
50
ครับผม ได้บ่
เป็นหยัง สบายดีพี่น้อง ตอนนี้ได้เวลากินแล้ว เบิ่งแหน่ จักพากันมากินปีสังอันนี้ ชุดบักใหญ่เลย จัก กินเต็มที่ กินให้หมด กินไม่หมด จ่ายเอง วันนี้เจ๊จ่ายเอง คันบ่มี คันเงินบ่พอล้างถ้วยเอ้ย ล้างถ้วยเอา ซุมเจ้ากินเนี่ย ให้มันสุกก่อนเด้อ ซุมเจ้าจั่งกินเด้อ ເຈກັນອະນາໄມເຮົາ ບໍ່ ນີ້ໆໆ ຜູ້ຫຼິ້ນກໍຫຼິ້ນໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້ພາກັນມາງານຊະນຸມານ ມາທ່ຽວງານຊະນຸມານພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າຫິວເຂົ້າ ເຂົ້າບໍ່ໄດ້ກິນ ກໍເລີຍຂຶ້ນມາກິນຂ້າງໆທາງນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ກໍເລີຍພາກັນຂຶ້ນມາກິນ ພາກັນຂຶ້ນມາກິນອັນເຂົ້າ ກໍເລີຍບໍ່ກິນຊະເຂົ້ານະ ກໍເລີຍພາກັນສັ່ງໝູກະທະກິນພີ່ນ້ອງ. ເຮືອເຫຼັກ ຈ້າ ຈ້າ ນ້ອງຊາຍ ບັກຫຳ ຢູ່ທ່າພຸ້ນແຫຼະ. ບໍ່ ມັນຫຼາຍຄົນແຫຼະ ກໍເລີຍບໍ່ ປະ ມັນຫຼາຍ ຄຸນພໍ່ ມັນຫຼາຍ ເຮົາຊິລ້ຽງບໍ່ໄຫວນະຈ້າ. ເງິນໜູແຮງບໍ່ຫຼາຍ ໜູກໍເລີຍບໍ່ລ້ຽງເບິດ. ສະບາເປັນຕາແຊບແທ້ລູກ ເຈົ້າບໍ່ຄືບຸນມີແທ້ໄດ້ມາກິນຜູ້ດຽວນີ້.
ຊົນກັນຢູ່ຫຼາຍມັນບໍ່ໄດ້ຍົກ ຊົນເທື່ອດຽວຍົກໄປເລີຍບາດ
ຍົກເລີຍ
ຍົກເລີຍບາດ
ຊວນຍົກ ຊວນຍົກ
ຍົກ ຍົກ
ມັນຮ້ອນ
ບໍ່ມີພິທີຣີຕອງ
ມັນຈະມີແຮງເສຍເຫື່ອໄດ້ ຄັນບໍ່ເມົາເສຍເຕົາ.
ນ້ອງຟ້າ ນ້ອງຟ້າ
ລູກເຈົ້າວ່າເຮົາຄືບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້ຫຍັງ
ບໍ່ໄດ້
ບໍ່ໄດ້ນ້ຳສີເຫຼືອງໆ
ຈ້າ
ໄດ້ນ້ຳເຫຼືອງ ຢາກໄດ້ສີເຫຼືອງໆ
ນ້ອງຟ້າຢາກກິນນ້ຳຊາ
ຢາກກິນນ້ຳເກັກຮວຍ.
ນີ້ເດ້ນ້ຳຊາ
ທຳໄມໄມ່ກິນ? ພຸ້ນ
ນີ້ ນີ້ ນີ້
ເອີ ນີ້
ກິນນ້ຳເຫຼືອງນີ້
ເສີບໄປ
ເຈົ້ານະເສີບແດ່ລູກ ແມ່ກິນເປັນຢູ່ ຄຸນແມ່ກິນເປັນຢູ່
ເປັນຢູ່ຈ້າ
ຄີບເປັນນະ
ໂອ້ຍ ລາວ
ຮຽນເອົາ
ເມືອງ
ຮຽນ
ພໍ່ ພໍ່ ໄປກຸງເທບ ໄປຫານ້ອງກຸງເທບ ບໍ່ກິນ ກິນບໍ່ເປັນຈ້າ
ນີ້ຕ້ອງເຂົ້າກັບນີ້ກ່ອນ
ອອກຈາກບ້ານ ບ້ານເພິ່ນຫິວກ່ອນລະ
ເນາະ ຄຸນພໍ່ເດ້ ເອົາຫຍັງກ່ອນ
ເຂົ້າບໍ່ ເອົາບໍ່ເຂົ້າ ເອົາບໍ່ເຂົ້າ ກິນເອົາບໍ່
ຕາຍໄດ້ກິນ
ຕອນໝູ ເອີ ຕອນນັ້ນແລ້ວໃຫ້ລາວໂລດ ຄີບໃຫ້ຄຸນພໍ່ແດ່ລູກ ເອີ ຕອນໝູ ຕອນຫຍັງກໍກິນໄດ້ຢູ່ ເປັນຈັ່ງໃດທາງນີ້
ຕອນນີ້ໃຫ້ບາງ
ຄືບໍ່ປາກບໍ່ຕິງ ແຊບຫຼືບໍ່ແຊບ? ແຊບ ເປັນສຽງດຽວກັນຫຼືເປົ່າ?
ອະລ່ອຍ
ສາວຈິ້ວບ້ານນາ
ຄັ້ງແລກພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ເຄີຍເຂົ້າໃນເມືອງຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ
ບໍ່ເຄີຍເຂົ້າໃນເມືອງ ຍ່າງກໍບໍ່ຖືກ
ຄີບອັນນີ້ກໍບໍ່ເປັນ
ນ້ອງຈິ້ວບ້ານນາ ເປັນຈັ່ງໃດນາງນີ້ ນ້ອງໄຜ່ເງິນ
ແຊບ
ແຊບແຮງບໍ່? ແຊບ ຢ່າກິນເບິດປາເອື້ອຍເດ້ ເອື້ອຍຂ້າເປັນຕາກ້ອງ
ເອົາແກ້ວມາໃຫ້ນຳປ້າ ໄດ້ແກ້ວ
ແກ້ວຢູ່ໃນໃສ? ເຮີ້ຍ ແກ້ວຢູ່ໃສເຖົ້າ?
ແກ້ວຢູ່ຂ້າງຕູ້ເຢັນ.
ເອີ ແກ້ວຢູ່ຂ້າງຕູ້ເຢັນ ພາໄປຫຍິບມາລູກ ເອົາມາເຜື່ອພໍ່ນຳເດີລູກ.
ອາກາດກໍດີເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ເຜື່ອແມ່ນຳເດີ ແມ່ກໍບໍ່ທັນໄດ້ ແມ່ແກ້ວເດ້ ແມ່ແກ້ວໄດ້ແລ້ວ.
ຫົວແຖວຕົວເຍອະ ພຸ້ນຢູ່ຫົວແຖວ ເຮົາຊິຫາງແຖວແລ້ວກໍແຍກຂາວ ຈະວ່າບໍ່ໄປນັ່ງນຳພຸ້ນ.
ໃຜເປັນຫົວໂຕະຜູ້ນັ້ນຈ່າຍເງິນມື້ນີ້ ໃຄແຕ່ເຮົາຢູ່ຂ້າງ.
ลุงขาวแหละ
ไปนั่ง
กินหมูกะทะนำกัน
ສາມາດກິນເປັນແທ້ບໍ່ອັນນີ້ນະ? ກິນຈົບກິນງາມແທ້ໆເດ້ ພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍ ເຜີຄາວດຽວເບິດ ສີ່ຊຸດ ສີ່ຊຸດ ນາງຈິ๋ວ ເຈົ້າຊິບໍ່ກິນກະດໍແທ້ລູກ.
หมดหรือยัง เบิดแล้วเด้อ เบิดแล้วเด้อ
โอ้โห ชนกับคุณพ่อแน่ เฮงๆ ปังๆ ถืกเลขอีกนะจ้า
รางวัลที่ 1 บัดนี้
ถืกรางวัลที่ 1 เด้อบัดนี้เด้อ มันๆ
พัทยาพุ้นแหละ ไปเที่ยวพัทยาพุ้นแหละ บัดนี้ถืกรางวัลที่ 1 พี่น้องเอ้ย ไปเที่ยวทะเลใส่ชุดว่ายน้ำพุ้นแหละ
เฮาก็จะมากินกันอยู่ที่หั้น อาหาร
ร้านเฮงๆ หมูกระทะ
หมูกระทะนะจ๊ะ แจ่วร้อน หมูกระทะแจ่วร้อน กิโลละ 230 บาทเองพี่น้อง
แม่นบ่ จักบาท เป็นน้ำมื้อนี้เบิด
เฮงๆ นี่เลย ตามนี้เลยพี่น้อง
แต่ว่าบ่จุกเพิ่นซื้อหลาย
กาอันผู้ถืกนี่นะ เอาให้อีแม่ก็ 200 ให้นางไพ 100 ถืกเลขนะ อยู่หนทางพี่น้อง ยังบ่ทันได้ตกดอก ค่ำมืดพู้นลุง เฮือนั่น พ่อค้าขายเพิ่นยังบ่เห็นได้ไปเด้